ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ ทางช่องของเราจะมีการจัดรายการสลับสับเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนอรรถรสในการรับชมและรับฟังก็จะมีในเรื่องของเรื่องเล่าซึ่งมี เอฟ ซี บางท่านกำลังรอคอยในเรื่องเล่าซึ่งวันใหม่จะต้องเป็นผู้ที่มีหน้าที่สลับรายการเข้ามาพูดคุยกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่กำลังรออยู่นะคะสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่กำลังสนใจเกี่ยวกับเรื่องเล่าเรียนเชิญติดตามมาฟังให้จบด้วยนะคะวันนี้มีเรื่องของแวมไพร์มาเล่าสู่กันฟังซึ่งเป็นอีกมิติหนึ่งนะคะท่านผู้ฟังทุกท่านคะแวมไพร์นั้นเป็นผีชนิดหนึ่งตามความเชื่อของชาวยุโรปในยุคกลางซึ่งเชื่อว่าเป็นผีดิบที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์โดยทั่วไปแต่จะมีฟันแหลมคมดื่มเลือดของมนุษย์ด้วยกันเป็นอาหารเพื่อหล่อเลี้ยงโดยที่แวมไพร์จะมีชีวิตเป็นอมตะและไม่มีวันแก่และวันตายยามกลางวันนั้นแวมไพร์จะหลบซ่อนอยู่ในโรงของตนหรือในหลุมในเวลากลางวันสามารถแปลงร่างได้หลายแบบอาทิเช่นเป็นค้างคาวเป็นนกฮูกหมาป่าหมาจิ้งจอกกบคางคกแมลงเม่างูพิษเป็นต้นนะคะท่านผู้ฟังทุกท่านคะซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถกำบังกายหายตัวได้ไม่มีเงาแม้กระทบกับแสงหรือว่าสะท้อนในกระจกมีแสงมากเหมือนผู้ชายยี่สิบคนรวมถึงสามารถบังคับสิ่งของให้เคลื่อนที่ด้วยอำนาจของตนได้ด้วยสิ่งที่จะกำราบแวมไพร์ได้ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาอาทิเช่นไม้กางเขนน้ำมนต์หรือแม้กระทั่งสมุนไพรกลิ่นแรงบางชนิดอาทิเช่นกระเทียมวิธีฆ่าแวมไพร์มีมากมายเช่นตอกริมให้ทะลุหัวใจเผาหรือตัดหัวด้วยจอบของสัปเหร่อบุคคลที่ตกเป็นเหยื่อของมันจะกลายเป็นแวมไพร์ไปด้วยและกลายเป็นสาวกของแวมไพร์ ชาวยุโรปในยุคกลางนั้นหวาดกลัวแวมไพร์มากผู้ที่สงสัยว่าเป็นแวมไพร์จะตกอยู่ในสถานะเดียวกับแม่มดหรือมนุษย์หมาป่าคือถูกตัดสินลงโทษด้วยการเอาถึงชีวิตมีวิธีการป้องกันการรุกรานของแวมไพร์หลายวิธีอาทิเช่นบางหมู่บ้านจะไปโปรยเมล็ดข้าวไว้บนหลังคาบ้านเพราะเชื่อว่าแวมไพร์จะง่วนอยู่กับการนับเมล็ดข้าวเป็นการถ่วงเวลาจนรุ่งเช้าหรือโรยเศษขนมปังไว้ตั้งแต่สุสานให้แวมไพร์เดินเก็บเศษขนมปังวนเวียนไปมาสำหรับวิธีการป้องกันแวมไพร์อีกวิธีหนึ่งที่เขาเชื่อว่าได้ผลก็คือการวางไม้กางเขนหรือดอกกุหลาบที่มีหนามแหลมเพื่อเป็นการพันธนาการไว้ให้อยู่ในโลงไม่สามารถที่จะออกไปอาละวาดดูดเลือดใครได้อีก เป็นไปได้ว่าความเชื่อเรื่องของแวมไพร์ที่สามารถแปลงร่างเป็นค้างคาวได้นั้นอาจมีที่มาจากที่ว่าภูมิภาคอเมริกากลางและอเมริกาใต้นั้นมีค้างคาวขนาดเล็กจำนวนหนึ่งในวงที่มีพฤติกรรมดูดเลือดสัตว์ที่ใหญ่กว่าเป็นอาหารในเวลากลางคืนนั่นเองซึ่งค้างคาวในวงนี้ได้มีการเรียกชื่อสามัญว่าแวมไพร์เช่นกันนะคะท่านผู้ฟังทุกท่านคะ สำหรับพจนานุกรมในภาษาอังกฤษบางฉบับระบุการปรากฏครั้งแรกของคำว่าแวมไพร์ในภาษาอังกฤษในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ในสารคดีท่องเที่ยวฉบับหนึ่งซึ่งมีการตีพิมพ์แล้วในวรรณกรรมเยอรมันได้มีการถกเถียงกันในเรื่องของแวมไพร์มาแล้วหลังจากที่ออสเตรียเพิ่มการควบคุมเซอร์เบียเหนือและในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด เจ้าหน้าที่บันทึกเกี่ยวกับร่างที่ขุดมาจากหลุมฝังศพและแวมไพร์ที่ตายแล้วรายงานนี้เขียนขึ้นระหว่างปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ความเชื่อเกี่ยวกับลัทธิแวมไพร์นั้นมีมานานกว่าพันปีไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมอย่างเมโสโปเตเมีย ฮิบรู กรีกโบราณและโรมันซึ่งมีเรื่องเล่าของปีศาจและวิญญาณที่ตีความว่าเป็นที่มาของแวมไพร์มีความเชื่อในรูปธรรมที่เรารู้ในปัจจุบันของการกำเนิดแวมไพร์มักมาจากต้นคริสตศตวรรษที่สิบแปดทางแถบตะวันออกเฉียงใต้ของยุโรปเมื่อประเพณีการเล่าขานของคนหลายเผ่าพันธุ์ต่างบันทึกตีพิมพ์ในกรณีส่วนมากแวมไพร์คือผีในรูปแบบปีศาจเหยื่อฆ่าตัวตายหรือผู้ใช้เวทมนต์คาถาหรือถูกสร้างมาด้วยอำนาจวิญญาณความชั่วร้ายที่ครอบงำศพหรือถูกกัดโดยแวมไพร์ความเชื่อต่างๆในตำนานกระจายไปทั่วท้องที่ที่ก่อให้เกิดความผวาหวาดกลัวและมีการบังคับตามกฎหมายของคนที่เชื่อว่าเป็นแวมไพร์นั่นเองนะคะคุณลักษณะเป็นการยากที่จะอธิบายความหมายเพียงความหมายเดียวของความเชื่อเรื่องแวมไพร์ถึงแม้ว่าจะมีหลายองค์ประกอบที่เหมือนกันในบางตำนานในยุโรปนะคะแวมไพร์มักจะมีการรายงานว่ามีลักษณะพองมีเนื้อหนังเป็นสีม่วงหรือเข้มจากลักษณะที่ทำให้เห็นว่าเป็นคุณสมบัติที่สามารถดื่มเลือดซึ่งเลือดนั้นจะซึมออกจากบริเวณจมูกหรือพบบริเวณที่มีผ้าห่อศพของศพคนนั้นนั่นเองนะคะท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ขณะที่บางประเทศยังบันทึกไว้ว่ามีลักษณะพบแวมไพร์ที่มีโพรงจมูกเพียงรูเดียวเท่านั้นในบางตำรายังบันทึกเพิ่มเติมไว้ด้วยว่าแวมไพร์นั้นจะมีลักษณะก็คือมีตาเปิดข้างหนึ่ง เรื่องราวของแวมไพร์นั้นได้ถูกแพร่กระจายไปทั่วทุกส่วนของโลกทั้งในแถบอเมริกาและทุกที่ในบางครั้งก็จะมีการอธิบายเรื่องของแวมไพร์ที่แปลกพิสดารอย่างแวมไพร์บางประเทศบอกว่ามีกะโหลกเปล่าแทนหัวบางประเทศยังอธิบายเพิ่มเติมว่ามีเท้าซึ่งมีลักษณะขนยาวจะดูดเลือดจากทางโพรงจมูกโดยดูดจากทางหูของเหยื่อลักษณะโดยทั่วไปบางครั้งจะมีอธิบายว่ามีผมแดงด้วยบางรายยังรายงานเพิ่มเติมว่า สามารถแปลงกายเป็นสัตว์ต่างๆ อาทิเช่น เป็นค้างคาวบ้าง เป็นหนู เป็นสุนัข เป็นสุนัขจิ้งจอกแมงมุม หรือแม้กระทั่งผีเสื้อกลางคืน สำหรับในตำนานหลากหลายนั้นจึงพบว่ามีข่าวสารหลายข่าวสาร พบว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆนั้นโดนแวมไพร์ดูดเลือด ซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆกับผีปอบนั่นเองนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ การเกิดแวมไพร์สาเหตุของการสืบสายพันธุ์นั้นจะมีหลากหลายรูปแบบตามความเชื่อในท้องถิ่นในแถบตะวันออกรวมทั้งในสลาวิกและความเชื่อจีนหากศพที่มีสัตว์กระโดดข้าม โดยเฉพาะหมาหรือว่าแมวจะเกรงว่าทำให้ศพนั้นไม่ตาย การปฏิบัติการทางสังคมมักเกิดขึ้นกับความพยายามที่จะป้องกันการที่ว่าคนตายกลับมาเป็นแวมไพร์ออกอาละวาดโดยใช้วิธีการฝังศพคว่ำหน้าลงแล้วเป็นวิธีการที่แพร่กระจายขยายไปทั่วพร้อมกับสิ่งของของมนุษย์ อาทิเช่นเคียวด้ามยาวๆไว้ใกล้กับหลุมศพเพื่อเอาใจเหล่าปีศาจที่จะเข้ามาในร่างหรือเพื่อระงับความตายที่จะไม่ทำให้เขาเหล่านั้นลุกขึ้นมาจากหลุมฝังศพวิธีการดูคล้ายกับวิธีปฏิบัติการของชาวกรีกโบราณที่จะใส่โอรสหรือว่าเขาเรียกว่าเหรียญเงินเล็กๆในปากศพ เป็นค่าธรรมเนียมในการข้ามแม่น้ำสติ๊กในโลกหน้า อีกทั้งเขายังเชื่อว่าไฟจะช่วยขจัดวิญญาณร้ายเข้าสู่ร่างกาย ความเชื่ออีกประการหนึ่งซึ่งปฏิบัติกันมาจนถึงปัจจุบันก็คือจะต้องนำไม้กางเขนซึ่งทำจากขี้ผึ้งและชิ้นส่วนเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาจารึกไว้ว่า Jesus Christ Conscious วางบนศพเพื่อป้องกันการกลายเป็นแวมไพร์นั่นเอง วิธีปฏิบัติอื่นๆในยุโรปอาทิเช่นการแยกเส้นเอ็นที่หัวเข่าหรือใช้ท่อนไม้หรืออิฐยัดเข้าไปในปากหรือการวางเมล็ดต้นป๊อปปี้ข้าวฟ่างหรือทรายบนพื้นดินของหลุมศพที่เชื่อว่าเป็นแวมไพร์ มีการบันทึกของชาวบ้านบอกว่าศพใดที่สงสัยว่าเป็นแวมไพร์นั้นหากเปิดดูจะพบว่ามีรูปร่างลักษณะผิดแผกไปจากศพชนิดอื่นๆนั่นก็คือมีร่างกายที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีแล้วไม่มีการเน่าเปื่อยแต่อย่างใดแล้วยังพบอีกว่าดูเหมือนจะมีเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายของศพนั้นๆนั่นเองแล้วมีการบันทึกอีกว่าจะพบมีเพื่อนบ้านและผู้คนล้มตายอย่างปริศนาผู้คนที่ล้มตายนั้นต่างไม่มีเลือดเหลืออยู่แต่อย่างใด บางตำรายังมีความเชื่อว่าวันใดที่แวมไพร์ออกอาละวาดนั้นจะพบมีวิญญาณหลายดวงออกมาร้องโหยหวนหลอกหลอนชาวบ้านอย่างน่ากลัวเลยทีเดียวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับแอดมินด้วยขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนะคะสวัสดีค่ะ